สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล FM 95.5 เสนอข่าวท้องถิ่น
นางสุภารัตน์ หานสิริสวัสดิ์หัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สตูลเปิดเผยว่าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สตูลได้เปิดศูนย์ให้คำปรึกษาด้านการเงินและการบัญชีเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อเป็นศูนย์กลางในการให้ความรู้และให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเงินและบัญชีรวมทั้งความรู้ในการบริหารจัดการด้านการเงินและการบัญชีให้แก่สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรและประชาชนทั่วไปซึ่งเป็นการจัดตั้งศูนย์บริการโดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ทั่วประเทศตลอดจนจัดหน่วยบริการพิเศษเคลื่อนที่ให้ความรู้ด้านบัญชีไปยังพื้นที่ชุมชนห่างไกลอีกด้วยทั้งนี้เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายดังกล่าวมีความเข้มแข็งด้านการเงินการบัญชีเกิดภูมิคุ้มกันทางการเงินและสามารถบริหารจัดการด้านการเงินการบัญชีได้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถพัฒนาระบบการตรวจสอบบัญชีเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นและโปร่งใสให้กับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรต่อไปได้ อมรรัตน์ จันทร์พริม สวท.สตูลรายงาน
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ radio.prd.go.th/stool